หลังการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่โดยในการวินิจฉัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าแม้ตามบทเฉพาะกาลจะระบุว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญเป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่และให้นำความในมาตรา 263 วรรค 3 มาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยโดยอนุโลมแต่กฎหมายจะมีผลเมื่อรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามความมาตรา 264 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2560 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมากจึงวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ตามมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4
ซึ่งภายหลังคำวินิจฉัยเพจประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ได้โพสต์ข้อความว่าตนเองเคารพอย่างสูงต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนสำหรับกำลังใจและความปรารถนาดีที่มอบให้มาโดยตลอดโดยระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาถือเป็นโอกาสให้ได้พิจารณาและตระหนักมากขึ้นว่าจะต้องใช้เวลาอันมีค่าในการติดตามและผลักดันโครงการสำคัญต่างๆให้เดินหน้าและเสร็จสมบูรณ์ขณะที่ภาคเอกชนแสดงออกถึงความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยว่าผลการวินิจฉัยดังกล่าวจะเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ตามเป้าที่วางเอาไว้นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุว่าผลการตัดสินดังกล่าวจะเป็นแรงส่งต่อความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจทั้งของชาวไทยและนักลงทุนต่างชาติได้โดยเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า3% ในปีนี้
เดินหน้าไปคิดว่าคงไม่มีอะไรที่สะดุดนะครับ เนื่องจากว่าไตรมาสที่ 4 เศรษฐกิจทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจน่าจะค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้นนะครับขณะเดียวกันเราก็ยังเชื่อว่าการเติบโตของ GDP ทั้งปีเนี่ยคงจะไม่ต่ำกว่า 3% นะครับ เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวก็คงจะมีความเชื่อมั่นนะครับว่าการเมืองของเราน่าจะนิ่งขณะเดียวกัน ผมว่าคนต่างชาติก็คอยดูนะครับว่าการประชุมเอเปกของเราจะมีนายกรัฐมนตรียังไงบ้าง ตอนนี้ก็มีความชัดเจนนะ ก็คิดว่าในส่วนนี้ก็คงจะไปได้
แม้สถานการณ์ทางการเมืองจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ยังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่อีกมาก ทั้งปัญหาการเมืองนอกสภา การดูแลของประชาชน ตลอดจนการเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมใหญ่ครั้งสำคัญอย่างเอเปก โจทย์ของการบริหารที่ต้องสร้างความเข้าใจ และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับสังคม จึงยังเป็นอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่รัฐบาลต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง นันนภัสแสนตุ้ม รายงาน